นี่ครับแต้มแรกโอ้หนีบมือแล้วไป
นายพราน ใหญ่โอ้
โอ้นี่แต้มที่สองครับใส่ขีด โอ้ นี่ครับผม โอ้หนีบอ๋อหนีบอีกแล้ว นี่ครับ แต้มที่สองครับโอ้โหนี่ใส่ไล่ๆกันเลยพี่น้อง สวยๆครับ โอ้นี่ครับโอ้หนีบอีกแล้ว นี่ครับ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและ FC ตอนสายๆครับผม ตอนนี้ 9:30 พามายามลอบดักกุ้งนะครับ เมื่อกี้ผมยามมาอันนึงละได้มา1แต้มนะครับ พอดีโปรมือนี่แหละ อ่ะ วันนี้วันที่12 เมษายนครับเดี๋ยวยามรอบกุ้งเสร็จก็จะกลับบ้านนั่นแหละ กลับบ้านสระแก้วนะครับ มาเบิ่ง อันที่สองมีไหม ตัวนี้ก็มีตัวนานแล้วนะเนี่ย ไม่มีตัวนานแล้วตรงนี้ มันจะมีไหมเนี่ยครับ โอ้ มีตัวไหมเนี่ยลากมาตั้งไกล ตับโอ้โหเงียบกิ๊บ ไม่มีอะไรเลยนะครับ อันแรกเปิดกล้องก็ไม่หมานซะแล้วนะครับ แห้วไปแล้ว เหยื่อมันสำปะหลังนะครับใส่ นี่นะครับ เอา แดดแต่ หลังต่อไปครับพูนไก่ดิบเลย หลังนี้ครับอย่ามาอีกสองอันว่ามีแต้มครับ หลังนี้มีตัวครับผม โอ้รอบเดียวเลย ตัว สองตัวครับหลังนี้ ตัวสองตัว ตับตับตับ ตรงนี้กุ้งยังไม่เข้านะครับกี่ยามไม่กี่หลังอีกสอง หลังไม่มีตัวเลย นี่นะครับ ใช้มันเกือบขีด ตับตับตัวนั้น นี่ครับ เด็ด สองแต้มครับหลัง นี่มือฉันดิ มันใส่ไว้เหมือนเดิมครับ มันใส่ไว้เหมือนเดิม เรียบร้อย แดดกำลังร้อนๆเลยนะพี่น้องเอ้ยกล่องก็ร้อน ไปต่อครับ ไปครับเบื้องหลังนี้ครับ จะมีแต้มไหม มีแต้มไหม จะมีแต้มไหม หลังนี้มีตัวไหม เอาตับตับตับโอ้มีครับผม โอ้ สามครับ สามสี่ มีสี่ตัวครับ สี่ตัวสี่ตัวกำสวยๆโอ้จังสี่ในแม่ ดักกุ้ง
เข้าไหมครับ
อันเข้าอันนี้ได้สี่ตัว เออหนีบ
อืมกุ้งเข้า
นี่ครับแต้มแรกโอ้หนีบมือแล้วไป โอ้หนีบอีกแล้ว
แล้วถ่ายช่องไหนเนี่ย
นายพรานใหญ่ครับ
อะไรนะ
นายพรานใหญ่
นายพรานใหญ่โอ้
โอ้นี่แต้มที่สองครับใส่ขีด โอ้หนีบมืออีกแล้ว โอ้ตัวเจ๋วหลังนี้ นี่ตัวเล็ก
ตัวใหญ่นะเข้าแล้ว
ไปอีกครับตัวที่สาม ตัวที่สี่ครับ หมดแล้วสี่แต้ม แล้วอีกหลังหนึ่งครับใกล้ๆกันห่างประมาณ20 กว่าเมตร นี่จะมีตัวหรือไม่นะครับ อาทิตย์ที่แล้วได้2ตัวนะท่าน ตับตับเงียบกิ๊บ โอ้โห วันนี้ไม่มีตัว วันนี้ไม่มีตัวนะครับ สามตัวนี้สามแต้มครับ อันนี้สอง ตัวใหญ่ตัวนึง เต็มกำมือครับ2 ขีดหนีผมแล้ว หนีผมแล้วหนีผมแล้ว2 ขีด เต็มกำมือ ตัวเล็กครับ ตัวนึง นี่ สามตัวครับ ตัว2 ขีดหลังนี้มีตัวครับพี่น้อง เมื่อกี้ยามาอีก2หลังไม่มีตัว อันนี้เพิ่งย้ายมาใหม่นะครับใส่ได้หาขึ้นเอง โคตรหินเบิ่มเลย หลังนี้มีตัวครับ แต้มครับพี่ โอ้ กำใหญ่ที่สวย โอ้โห นี่ครับผม โอ้หนีบอ๋อหนีบอีกแล้ว นี่ครับน่าจะ2 ขีด โอ้ หนีบหนีบ อันนี้2ครับโอ้โหนี่ใส่ไล่ๆกันเลยพี่น้อง สวยๆครับ อีกตัวหนึ่ง โอ้นี่ครับโอ้หนีบอีกแล้ว นี่ครับ โอ้2 ขีด โอ้หนีบคนดีแท้นี่ครับ3 แต้มเลยแล้ว หมดแล้วครับ อีกตัวนึงครับ ใส่เท่ากันเลย2 ตัวขีดเท่ากันเลย บูหาย กระบูหน่อยครับเดี๋ยวปล่อยไป มาหอดฟังแล้วนะครับพี่น้อง นะมันก็มาตกปลานะครับนี่ตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งผลงานลอบดักกุ้งเขาครับ นี่ถือว่าหมาเนี่ยพี่น้องมานี่ในโลกลัวอยู่ครับ ตัวใหญ่ๆได้6-7 ตัวนี่ ตัวเท่าแขนเท่าแขนนี่ครับผม นี่มันมาเลย นี่ครับ โอ้ได้หลายตัวอยู่ ขอบคุณเพื่อนครับผมที่ติดตามรับชมนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ สวยๆเลย